ถ้าก็ความจริงเอาปี53มาพูด
ค่ะ
แต่ความจริงก็ ควรจะเอาปีไหนเข้ามาพูดรู้ไหม ควรจะเอาปี อะไรนะ สมัยท่านสมชายเป็นนายก
ครับปี5551
ปี 51เป็นท่านนายก
ใช่ค่ะ
มีเหตุการณ์ชุมนุมในสภากันแล้วกันแล้วมีการปิดล้อมสภา
51 52ฮะ
และก็มีคน ตาย2 คนเอาสั้นๆปรากฏว่าปปช.ในขณะนั้น
ครับ
บอกกับการวินิจฉัยคราวนี้ มันเป็นความการปฏิบัติหน้าที่ มิชอบ โดยตั้งแต่นายกสมชายท่านรองนายกชวลิต ท่านผบ.ตร.และก็ผู้บัญชาการนครบาลถูกกล่าวหา ว่าได้กระทำผิด นะ การกระทำผิดในการปฏิบัติหน้าที่ขณะนั้น พอไปถึงสภาก็บอกพวกนี้ไม่ผิดนะการสอบสวนของตำรวจได้เองของกตล.เองก็บอกพวกนี้ไม่ผิด เสร็จแล้วก็พอไปถึง สำนวนส่งอัยการอัยการก็บอกไม่ผิดแต่ปปช.มาฟ้องเองเสีย
ค่ะ อืม
นะครับ และขณะเดียวกันเกิดปี53ไอ้ผู้เสียหายเขาก็ไปร้องมีการร้องทุกข์มีการกล่าวโทษว่ารัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์
ค่ะ
ท่านสุเทพรองนายกนะ เป็นการกระทำปฏิบัติหน้าที่ในการที่ ดำเนินการในการสลายการชุมนุมนี้ทำให้คนตายเกือบ9คือ99ศพบาดเจ็บ 2,000 นะที่พูดกันอยู่สอบมาตั้งนานฮะ สอบมาตั้งนานต้องพอเอาผิดจริงๆปปช.เพียง ไปคิดว่าใครรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ไปคิดว่า ท่านอภิสิทธิ์ เพิ่งออกมากับท่านสุเทพเป็นผู้ผิด
อืม
เอ๊ะแต่ผู้บังคับบัญชาชั้นรองที่ต่อไปอย่างนั้นนะใครเป็นผบ.เหตุการณ์ นะ
อืม
นี่ก็ผบ.เหตุการณ์ไม่ได้พูดถึงข้าราชการประจำเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ในสอช.เนี่ย นายกตั้งสอช.ให้ท่านสุเทพ
ค่ะ
เป็นนายเป็นผอ.สอช.หรือผู้ควบคุมในการรักษาความสงบขณะนั้น
ค่ะ
แล้วก็ตั้งให้ท่านสุเทพเนี่ย เป็น ผู้กำกับ นะฮะเป็นผู้กำกับการปฏิบัติของหน่วยปฏิบัติ แล้วขณะเดียวกันท่านสุเทพตอนวันที่10นะครับ ก็ให้ท่านสุเทพเป็นผู้กำกับปฏิบัติ เป็นหัวหน้าผู้ไม่ใช่ให้ท่านสุเทพเป็นหัวหน้าปฏิบัติการ
เป็นหัวหน้า ครับ
แต่พอหลังจากวันที่10มาแล้ว
อืม
ตั้งแต่วันที่16มา ท่านไม่ให้ท่านสุเทพทำท่านให้ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผบ.ตร.ในขณะนั้น นะ
อืม
ในขณะนั้นน่ะตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่19ที่ตายกันเยอะๆนี่ไล่มานี่ท่านอนุพงษ์เป็นหัวหน้าที่คุมกำลังในการทำงาน
อ๋อ
นะการทำงานมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อย่างนั้นเอ๊ะทำไมมันขาดไปล่ะ ทำไมมันไม่ไล่เหมือนปี51ปี53ทำไมไม่เหมือนกันนี่ที่ผมถาม
ทำไมถึงมีแต่การจัดการกับผู้สั่งการหรือเปล่าคะ
ทีนี้ เขาบอกว่า
ค่ะ
ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบฉุกเฉินมาตรา17เขาบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องรับผิดชอบ ทั้ง ทางอาญา นะทางวินัยและทางแพ่งแต่ทั้งนี้ อันหนึ่งต้องสุจริต อันที่สอง ไม่เลือกปฏิบัติ อันที่สาม
ค่ะ
มีสมควรแก่เหตุและไม่เกินความจำเป็น
ค่ะ
ครับ
ท่านพอเข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่เกินความจำเป็นถ้าเกินความจำเป็น
อือฮึ
ผมเหมือนกัน
ค่ะ
ตำรวจไปจับผู้ร้าย
ค่ะ
ที่ว่าตำรวจไปจับผู้ร้ายวิสามัญ
ครับ
ค่ะ
และวิสามัญเนี่ย ไปจับผู้ร้ายผู้ร้ายมันสู้มันมีมือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
แล้วทั้งนี้เอาปืนยิงตำรวจเอาปืนยิง
ค่ะ อันนี้เกินความจำเป็น
มันเกินกว่าเหตุเกินกว่าความจำเป็นเขาเอามือเปล่า
เกิดอุบัติเหตุ ครับ
ค่ะ
นี่เอาเนี่ยเอาเกินมันยิงก็เกินกว่าจำเป็น
เพราะฉะนั้นไม่อยู่ในความคุ้มครอง
ตำรวจ เขาก็ ต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำนองเดียวกันคราวนี้ไอ้คนตายเป็นคนส่วนใหญ่ นะที่ตาย
มือเปล่า
เขม่าวดินปืนยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ถ้าวันที่19ท่านก็เห็นว่ามือสั่นอยู่อย่างเงี้ยตายอะนะหรือพยาบาลหญิงตายอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันเห็นไหม ไอ้ตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
เอาละหรือวันที่10วันที่10เนี่ย วันที่มาขอพื้นที่คืนใช่ไหม เพื่อจะไปทำการจราจรอะไรก็แล้วแต่ แล้วบอกขั้นตอนการปฏิบัติ1 2 3 4 5แล้วสุดท้ายว่าคุณจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ใช้ปืนลูกซองและกระสุนยางเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
แต่พอออกมาจริงๆมันทั้งรถหุ้มเกราะ
ครับ
ค่ะ
นะมันต้องอะไรนะรวมทั้งปืนอาวุธร้ายแรงไม่ว่าทาโว M16 อะไรสารพัดมาก็มาทำแล้วยิงปรากฏก็ยิงคนตายไป แล้วข้อสำคัญที่สุด เริ่มแต่บ่ายโมง ไล่กันมาจนกระทั่ง ยันกันไปยันกันมาจนกระทั่งเย็นๆหน่อยก็บอกพัก พักพักแต่พออยู่พอถึง ประมาณสักเกือบ6 โมงเย็นใกล้มืด สั่งลุยกันเลย สั่งลุยกันขึ้นนี่มันมองถึงเหตุการณ์ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า มันจำเป็นไหมมองเห็นไหมว่าการทำงานในกลางคืนเนี่ย มันมืดอ่ะมันมีสถานการณ์อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีผลร้ายแรงมันจะต้องเกิดขึ้น
ค่ะ
ผู้คนนั่งเยอะแยะนะ ผู้คนเยอะแยะแล้วการทำงานเจ้าหน้าที่ก็ลำบากนะมันเข้าใจผิดอ่ะ บางทีพวกนี้ขว้างกันนั่นป้านี่มาก็นึกว่าเข้าใจปืนยิงกันสวนไปเด็กก็เป็นคนทำงานอ่ะ มองเห็นผลเขาเรียกว่ามองเล็งเห็นผลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ทำไมจะต้องทำให้เสร็จในคืนนั้นทำไมไม่รอวันพรุ่งนี้พวกนี้ก็ไปตั้งหลักแต่ก่อนเคยไปอยู่ที่ตรงไหนก็กลับไปตั้งหลักอยู่ตรงนั้นก่อนเช้าค่อยมาใหม่มันก็ทำได้มันหลีกเลี่ยงได้
อืมแต่
แล้วการทำงานเนี่ย
ค่ะ
การทำงานโดยหลักทั่วไป เขาเรียกว่าถ้าเป็นตำรวจก็เรียกว่าการกองอำนวยการปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบถ้าทหารก็บอกกองอำนวยการควบคุมการยุทธมันก็ต้องมีหัวหน้ามีระวังไอ้ตอนไหนมีขั้นตอนไหนมันต้องมีขบวนการ
ค่ะ
ท่านมองเห็นชัดๆว่า จำเป็นไหม อยู่ดีๆเอาลูกระเบิด แก๊สน้ำตาทิ้งลงมาถูกคนมันจะตายไหม
อืม อืม
มันมองเห็นไหมไอ้พวกนี้ยังชุมนุมอยู่
ค่ะ
ไปจับผู้ร้ายหรือไปแก้ปัญหานี่
ค่ะ
หรือว่าพวกนี้เอาก้อนขวดไอ้นี่ขวดน้ำเอาอิฐปาคือเท่าจะได้ไอ้นี่ยิงปืนสวนไปมันเกินกว่าเหตุไหม
อืมเพราะฉะนั้น
นะ หรือว่า ถ้าคุณจะรอได้ผมคิดเช้าว่าคนมันไม่ตายอย่างนั้นนะวันนั้นแต่ตายรวมแล้ว27
ค่ะ
ศพหรือไงนะแล้วก็บาดเจ็บอยู่ตั้ง 700-800 คนนะมันคิดดูนี่มันมองเห็นว่า
ค่ะ อืม
มันเป็นยังไงครับถึงอย่างว่านี่ต้องมองจากสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
ผมขอพูดต่ออีกหน่อย
ได้ค่ะ
การสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
ปปช.ล่าช้าเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
เพราะการไต่สวนของศาลเขานี่เขาไต่สวนเรื่องคดีว่าวันที่10มันเป็นยังไงวันที่ 19เป็นยังไงเขาทำมีขบวนการพยานหลักฐานต่างๆเอาสำนวนจากสวนที่เขาไต่ศาลมาประกอบการพิจารณาก็ได้ครับนี่แหละถามผมบอกว่า
มาก ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็บอกว่า
เพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉินที่ว่าจะมีการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานแต่เมื่อดูจากสภาวะแวดล้อมหรือว่าการปฏิบัติงานจริงแล้วเนี่ยทั้งเกินกว่าเหตุมีการเลิกปฏิบัติเกินความจำเป็นนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยู่ในการคุ้มครองของพรกฉุกเฉินที่ว่านี้
ก็ไม่คุ้มครองสิครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งมุมจากทางอาจารย์หมอกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปในช่วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมอยู่กับแขกรับเชิญอีก2ท่านนะคะนั่นก็คือท่านพลตำรวจเอกวิรุฬห์พื้นแสนและรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินและดิฉันกุณธิดาชุนกุลทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในช่วงที่แล้วเนี่ยท่านวิรุฬห์ได้ทำหรือว่าชี้ให้เราเห็นนะคะว่าสิ่งที่มีการพยายามจะอ้างว่าที่คำสั่งที่เซ็นไปนั้นเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดไม่ได้มีการสั่งด้วยวาจาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานต่างๆของเจ้าหน้าที่เนี่ยพรกฉุกเฉินเนี่ยคุ้มครองอยู่แต่ท่านวิรุฬห์มองว่าดูจากพฤติการในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยทั้งเกินกว่าเหตุเกินความจำเป็นไม่ได้สุจริตตามหลักกฎหมายที่ว่าไว้เลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะไม่คุ้มครองมุมของทางอาจารย์หมอมองยังไงคะ
ครับคือท่านวิรุณพูดดีนะฮะสรุปคือมันอย่างนี้มันต้องมีผู้สั่งการและผู้ปฏิบัติ
ค่ะ
ไอ้ผู้สั่งการเองนี่ <coughs> บังเอิญคุณสุเทพก็พยายามแสดงความเป็นบทบาทเป็นลูกผู้ชาย จะแอนอกรับ
ผู้เดียวเลย
ผู้เดียวให้อภิสิทธิ์หลุดรอดไป ความจริงถ้ายกกรณีใกล้ๆก็ได้ครับท่านยิ่งลักษณ์ควบคุมนโยบายจำนำข้าว ถูกไหมครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเลย แต่ปปช.ไปชี้มูลว่านี่ต้องสมควรต้องไปกำกับนั่นอย่างนี้ อภิสิทธิ์ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกใช่ไหมครับอยู่ในที่ประชุม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหตุเกิดต่างๆมันไม่ได้เกิดนะคุณแอนครับ มันไม่ใช่สงครามประชิดกันเอาเป็นเอาตายนะครับอันนี้มัน ตอนภาคบ่ายก็มี เลิกไปแล้ว ภาคเย็น ก็มีแล้วก็ไม่เลิก
อืม
คือมันคล้ายๆมันเป็นการชุมนุมยืดเยื้อแล้วเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญของประชาชนคนไทยด้วย
ค่ะ
ดังนั้นจะไปอ้างอะไรก็ตามเนี่ย ไอ้คนสั่งเนี่ยผิดแน่ๆอภิสิทธิ์นี่คงไปไม่รอดหรอกครับถ้าเอาแบบปปช.มาชี้บุญคุณ นายกยิ่งลักษณ์นะครับมันก็ต้องเอาด้วยกันดีครับถ้ายังชี้ไม่ตรงกันเนี่ยสองมาตรฐาน
ค่ะ อืมคือในฐานะนายกรัฐมนตรีถูกไหมคะ
ใช่ครับคุณอนุพงศ์คุณประยุทธ์ก็หนีไม่รอดครับ
อืม
เพราะว่าโดยเหตุผลที่ว่าคุณทำตามคำสั่ง มันสมควรมันเกินเหตุไหม
ค่ะ
ถ้าคุณ เพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาทหารที่ไปปฏิบัตินี่ครับ ก็รู้ว่ารู้ดีรู้ชั่ว คนที่ เขาไปยิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยคนไทยนะครับไม่รู้จักกันเลยนะครับ ถ้าเขาใช้ปืนต่อสู้เนี่ยก็ว่าไปอย่างนะครับป้องกันตัวเองอันนี้ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
วิธีอื่นก็มี มาตรฐานโลกสนธิสัญญาต่างๆเขาก็ไม่ให้ทำร้ายประชาชนนะครับ
ค่ะ
เอาใช้วิธีอื่น ไม่ใช่ AR พอมีอ้างกฎหมายคุ้มครอง เราจะจัดการไปฆ่าเขาได้เป็นใบสั่งไม่ถูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุนี่ความคิดผมนะฮะ เป็นเหตุที่ว่าทำไม ทุกคนต้องการพรบนิรโทษกรรม เหมาเข่ง
ค่ะ
พอเข้าใจใช่ไหมฮะ เหมาเข่ง
อืม
อันนี้ เพราะทหารเองก็ไปไม่รอดแล้วครับ
ค่ะ
รู้ว่ามีคนตายถึงเยอะแยะทหารเองก็ตาย แล้วทำไมไม่ห้าม
อืม
มันต่อเนื่องแล้วการตายมันต่อเนื่องกัน ผู้ปฏิบัติการเองก็ตามคำสั่งที่ไม่ชอบ ไม่เป็นธรรมหรือว่ามันเกินเหตุนี่ก็ไม่ได้ดิ ไหนว่าเรียนสูงไหนว่ามีความรู้เยอะแยะ ถูกไหมครับ ก็ต้องเฮ้ย
ค่ะ
ทำไม่ได้ว่ะ ก็ทำไม่ได้ก็ต้องแจ้งไอ้คนสั่ง เฮ้ยผมทำไม่ได้ครับมันเป็นอย่างนี้เปลี่ยนวิธีอื่นได้ไหม
อืม อืมได้ไหมคะในฐานะผู้รับคำสั่งเราจะสามารถไม่ปฏิบัติตามคำสั่งได้ไหมคะท่านวิรุณคะ
คืออย่างนี้ ผมพูดเรื่องรวมก่อน
ค่ะ
ส่วนผู้ปฏิบัตินะ บางทีระดับเด็กบางที
ไม่ได้
ไม่ใช่ระดับเด็ก บางทีเขาทำไปเนี่ยเขาอาจจะต้องเกินแต่มันความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา
อ่า
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆสังเกตไหม พอจับบ่อนที่ไร จับสถานบริการที่ไร ไอ้ผู้กำกับโรงพัก
โดน
ต้องรับผิดชอบผู้การเขตไอ้ผู้การพื้นที่ถูกย้ายอย่างอุดรธานีนี่เปลี่ยนกันอุตลุด
อ่า อ่า
นี่ความรับของผู้การคือผู้บังคับบัญชาต้องมีหน้าที่กำกับตรวจสอบให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย
ค่ะ
เอาล่ะผมถึงว่าเหตุการณ์วันที่18คืนวันที่18มีการสว18 พฤษภา
อ่า ที่ไป
สวนี่ไปคุยกันไปพูดบอกนี้ให้กลับบ้านนะถอนนะดังนี้ก็รับปากเสร็จแล้วก็
คุยกับนปช ครับ
ขอตอนนี้จะไปพูดกับนายกไปพูดกับรัฐบาล
อ่า
ว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะกลับออกทีวีออกอะไรกันนะ แต่คำสั่งตี 3ยังลุยเลยกันยังตี 3เข้าลุยเลยเนี่ย
อืม
มันรอไม่ได้ไงครับก็ให้พวกนี้มันกลับบ้านซะก่อนนะมันก็ได้นี่
ครับ
สวก็พูดแล้วไม่ใช่สวพูดอย่างเดียวออกทีวีไอ้คนที่นั่งอยู่ในศูนย์อำนวยการมันก็ต้องรู้ว่าทีวีว่ายังไง
ครับ
คนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้ยังไง
ครับ
นะคนเป็นผบ.สอช.เนี่ยไม่รู้ได้ยังไงมันต้องรู้อ่ะ
ครับ
มันต้องดูเหตุการณ์ถึงไม่มา มันชัดๆอ่ะ
ค่ะ
มันชัดๆอ่ะ
อืมปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ความจริงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้คือความรับผิดชอบก็เหมือนอย่างที่พูดไง
ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์ก็เจอเข้าไปแล้ว
ครับ
ไอ้พอเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ต้องพิจารณาไอ้ที่ปปช.พิจารณาว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหานี่ถูกแล้ว
ค่ะ
ที่พูดเมื่อกี้มันถูกแล้วแต่ไม่เหมือนท่านสุเทพท่านสุเทพเป็นนักเลง
ครับ
ท่านสุเทพนักเลงรับไอ้ทางอีกคนหนึ่งก็พยายามที่ยกให้เป็นความผิดของลูกน้องบ้าง
ครับ
ไปบอกแม่ทัพนายกองก็อยู่อย่างนั้นอย่างนี้ดู
ครับ
อืม
เพื่อน
เพราะฉะนั้นการกล่าวหาของปปช.ไปให้ศาลเนี่ยนะ ส่งให้อัยการหรือไปเนี่ยมันต้องเอาผู้ปฏิบัติร่วมไปด้วย เพื่อความเป็นธรรม เพราะผู้ปฏิบัติก็จะได้ให้ ข้อมูล ถูกไหมครับซึ่งว่ากรณีท่านสมชายท่านชวลิตพลเอกชวลิต
อืม
ท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทท่านพลตำรวจโทสุชาติเนี่ย
อืม
ยังเป็นพวงเลยใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วนี่ มันจะพอผู้สั่งได้ยังไงมันต้องห้
อ๋อ อืม
อยผู้ปฏิบัติไปด้วย
ในระดับสูงถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แนะนำสู่ผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชา
พลทหารนี่เราไม่เอาเขาหรอกนะครับนายสิบก็ไม่รู้เรื่องรู้
ค่ะ
ในร้อยยังไม่เอาเลยในพันยังไม่เอาเลยเขา
ราว นายร้อยก็ยังไม่เอานายพันที่ไม่เกี่ยวก็ไม่เอา
อืม
ต้องผบ.
คือคนที่อยู่ในวงประชุมใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
ไม่ใช่ฮะคนที่ปฏิบัติคนวงประชุมอาจจะไม่เท่าไหร่ก็นั่งเป็นพระประดับเหมือนท่านประวิตรบอกว่าผมก็เป็น
อ๋อ
รัฐมนตรีความจริงครม.ก็ต้องเอาด้วยนะครับถ้าจะเอาบรรทัดฐานเดียวกัน นะครับเพราะว่าครม.ก็ต้องเข้าประชุมครม.เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ท่านประวิตรอยู่ในฐานะกลาโหม ท่านก็ต้องรู้เรื่องด้วยแต่ท่านก็ปฏิเสธเลยใช่ไหมฮะ
อืมว่าแค่รับรู้รู้เห็นเฉย
ทีนี้ครับคือยังไงก็ตาม